คนเฮานะครับ ถ้าเอาเปรียบคนอื่น เห็นคนอื่น ตกทุกข์ได้ยากแล้วไปช่วยเหลือเนี่ย ต่อให้คุณ ดูดีมีสง่าราศีแค่ไหน มันก็ไร้คุณค่าของความเป็นคน เพราะคนนะครับ เกิดมาพึ่งกัน บ่ควรเอาเปรียบซึ่งกันและกัน และควรมีน้ำใจช่วยเหลือซึ่งกันและกัน สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องจาวไฮ่จาวสวนลำไยของประสิทธิ์คนเมืองกู้คนเลยนะครับ วันนี้นะครับ ผมมาสถานที่นึ่งนะครับ มาสวนของเปื้อนฝูงคนนึ่งครับ แล้วก็มาดู แล้วก็มาอู้กั๋นสมัยเก่าๆ สมัยเฮียนหนังสือตวยกั๋น สมัยเข้าห้องสอบตวยกั๋นนะครับ สมัยเล่นฟุตบอลตวยกั๋นนะครับ แล้วก็ได้ไถ่ถามกั๋นถึงสารทุกข์สุขดิบกั๋นต่างๆ นานานะครับ กึ๊ดว่ามันมีประโยชน์ขนาดนะครับ เพราะว่ามาสวนตี้นี่แล้วก็มีจาวไฮ่จาวสวนหลายท่านเปิ้นมาพบปะกั๋นกับผมเนาะ เรื่องใส่สาร เรื่องพ่นสารนะครับ ชัดเจนกั๋นนะครับ ก๋านตี้เฮาใส่สารลงดินนะครับ แน่นอนเฮาต้องกักน้ำก่อน หลายคนก็ตี้โทรมาถามผมแล้ว ว่าจะปี้น้องตางเจียงฮายหรือว่าตางละปูนนะครับ ฟังนะครับ ก๋านตี้เฮาจะใส่สารลงดิน เฮาต้องกักน้ำก่อนนะครับ ใส่ตรงป๋ายทรงพุ่มออกมานะครับ นะ บ่ใจ้ใส่ตรงเก๊านะ ห้ามใส่ตรงเก๊า ขอหื้อถ่ายตรงป๋ายทรงพุ่มออกมา เพราะว่าความเข้าใจ๋ของเฮานะครับ ฮากฝอย เฮาต้องเข้าใจ๋ชัดเจนนะครับ จะเป๋นฮากตี้ว่าดูดซึมสารลำไยได้ดีนะครับ ใส่สารแล้ววันนี้นะครับ วันพรุ่งนี้ ก็เอาน้ำพร่าวไปต๋ามแผลเก่ามันเบาๆ หรือว่าใผจะเปิดสปริงเกอร์ใส่ก็ได้นะครับ เอาใบลำไยคลุมไว้นะครับ ถ้าหากว่า 3-4 วันมาเปิดดู มันแห้ง แห้งล้ำแห้งเหลือ ก็เปิดสปริงเกอร์พร่าวน้ำไปเบาๆ หมอกหื้อมีความชุ่มชื้น เข้าใจ๋ก่อครับ ถ้า 3-4 วันมาเปิดผ่อตี้เฮาคลุมไว้ ถ้ามันแห้งล้ำแห้งเหลือเนาะ เฮาก็เปิดสปริงเกอร์ เปิดน้ำหื้อเบาๆ หมอกหื้อแบบมันดูดซึมขึ้นได้ บ่ใจ้ว่าเปิดใส่จ๋นเอาป้อนขี้เปอะได้นะ ห้ามแบบนั้นบ่ดีเนอะ แบบนั้นบ่เอานะครับ นักเกินไปก็บ่ดีนะครับ หมอกหื้อมีความชุ่มชื้นอยู่นะครับนะ ถ้ามาเปิดดูนะครับ มันยังชื้นอยู่ก็บ่เป๋นหยัง แต่ถ้าเปิดดูแล้วมันเปียะน้ำ มันแห้ง มันบ่มีน้ำเลยนะครับ เฮาก็หื้อน้ำเบาๆ ได้นะครับ ทีนี้ก๋านพ่นสารเนาะ ก๋านพ่นสาร ถ้าหากว่าบ่ใส่ตางดิน อันนี้หลายท่านถามมา จะพ่นตางบนอย่างเดียวได้ก่อ ได้ครับ ถ้ากรณีตี้ว่าลำไยเฮาโป่งสามชุดสามครั้งแล้วนะครับ เฮาจะพ่นแค่ตางบนอย่างเดียว สิ่งตี้สำคัญ เฮาต้องเตรียมต้นหื้อดีตวย ก๋านเตรียมต้นตี้ดีนะครับ ทำหื้อลำไยออกช่อ 80% แน่นอน ถ้าเฮาพ่นตังบนอย่างเดียวนะครับ ขอห่างกันประมาณ 5 หรือ 7 วันนะครับ นับไปแบบสัก 15 วันก็เปิดตาดอกได้เลย เพราะฉะนั้นนะครับ ต้องตระหนักไว้เลยว่าการเปิดตาดอกคือสิ่งที่สำคัญมาก ถ้าเฮาบ่เปิดตาดอก ก็เหมือนอย่างว่าเฮาพ่นสารพ่นละพ่นขว้างไว้ คลิปการเปิดตายื่นจ้อที่ผมบอกว่าใจอะหยังอะหยังเนี่ยขอให้ไปย้อนดูคลิปเก่าได้นะครับนะ อ่ะสิ่งที่สำคัญนะครับนะ ถ้าใครจะทำแต่โปรแกรมที่ผมบอกไว้ว่าลงตังดินใส่ตังดินก่อนแล้วก็พ่นตังบน อันนี้ก็จะชัวร์กว่าเด้อแต่ถ้าใครถามว่าใส่สารตังดินไปแล้วอาจารย์ วันนี้ใส่สารตังดินแล้ววันพุธไปไล่ฮื้อน้ำมันเปิดสปริงเกอร์ใส่น้ำเรียบร้อยนะ ถ้ามาเปิดพร้อมสัก3-4 วัน ถ้ามันแห้งกักดักเผาน้ำเบาๆได้ก็ได้ครับ ถ้าไปเปิดดูที่เฮาคุมไว้นะมันแห้งกักดักก็เผาน้ำไปเบาๆได้ แต่บ่ได้ฮื้อน้ำนักเกินเนอะ ชัดเจนเนาะนะครับนะ ใครที่บ่เข้าใจ ใครที่ยังสับสนอยู่ จะทำลำไยหรือว่าบ่ทำดีปีนี้นะครับ หรือว่าใครเปลี่ยนใจจะทำลำไยอยู่นะครับ อาจารย์ประสิทธิ์คนเมืองก็ยืนเคียงข้าง หรือใครจะพักต้นไว้ก่อนปีนี้ก็บอกว่าก่อนนะครับนะ ขอแนะว่า ขอให้มีความ มั่นใจนะครับ ในตัวเก่า นะครับสิ่งแรกที่สำคัญคือมีความมั่นใจในตัวเก่า จะไปคิดว่าตัวเก่าทำมาได้นะครับผู้คนทำได้ผมทำได้คุณก็ต้องทำได้นะครับนะ โป่ง2ชุดเนี่ยผมเป็นห่วงที่สุดนะโป่ง3ชุดเนี่ยผมมาห่วงซะได้แล้วนะ เอาละทิ้งท้ายคำคมไว้ว่า อย่างที่ต้นรายการที่ผมบอกไว้นะครับ ถ้าคนเฮาเนี่ยครับเอาเปรียบคนอื่นมาเกรงใจคนอื่น ต่อคุณดูมีสง่าราศีได้กระเจ้านะครับ คุณมันมีคุณค่าความเป็นคนเลยนะครับ เพราะการที่จะมีคุณค่าความเป็นคนที่ยิ่งใหญ่ที่แท้จริงเนี่ย คือต้องเป็นคนที่มีน้ำใจและเสียสละช่วยเหลือผู้อื่น ประสิทธิ์คนเมืองขอบคุณครับ